โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาสอนลง Professional Patch Update V เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ตัวอัปเดตตัวนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าแอดยังไม่ได้ปล่อยเนาะ ก็มีการ test ก่อนนะครับ สำหรับตัว เจ็ดจุดศูนย์ ที่ใครเล่นแล้วมีปัญหา บางคนอาจจะไม่ได้ฟังที่แอดบอกนะครับ คือ เราต้องลบ เวอร์ชั่น หกจุดศูนย์ และอัปเดตต่างๆออกให้หมดก่อนนะครับ เราถึงจะลง เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ก็คือลงใหม่หมดเลย ไม่ต้องใช้เวอร์ชั่นเก่านะครับ เท่าที่แอด test ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา หรือมีปัญหาก็น้อยมากนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ของเสริมหรือ ไม่ยัดอะไรลงไปเยอะเกินไปนะครับ เท่าที่แอด test แบบ patch pure ๆก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ยังไงก็ใครที่มีปัญหาลองลบแล้วลงใหม่นะครับ เคลียร์ทุกอย่างออกให้หมดนะครับ รวมถึง ไฟล์ ไฟล์ save ไฟล์ setting อะไรต่างๆด้วยนะครับ บางบางคนถามว่าไฟล์ save ไฟล์ setting ลบยังไงนะครับ ก็ ให้เราเข้ามาที่ เอกสารนะครับ My Document นะให้เราเข้ามาที่ไม่ต้องลบไม่ต้องลบโคนามินะครับเพราะเวลา เรา เรายัดไฟล์ edit เข้าไปเนี่ยมัน มันไม่สร้างให้นะครับ เราจะต้องเก็บตัวนี้ไว้นะครับ ก็เข้ามานะฮะลบ ตัว setting เก็บไว้ได้นะฮะเก็บไว้ได้ แต่จะให้ดีก็ลบก็ได้แล้วตั้งค่าใหม่นะครับ หรือถ้าขี้เกียจก็ ไม่ต้องลบนะครับ ให้เราเข้ามาลบในนี้นะครับ ลบให้หมดนะครับ ลบให้หมดเลยนะ เรามี save อะไรไว้ลบให้หมดนะครับ โอเค มาเรื่องของเราต่อนะครับ ตัวนี้เป็นอัปเดต V เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับ มีลิงก์เดียว path เดียวนะครับ โหลดมาได้โฟลได้ไฟล์เวลาตัวนี้มานะ กดคลิกขวา extract here นะครับ แยกไฟล์เนาะ ก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เปิดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับวิธีการลงก็คลิกขวาที่ตัวเกมนะฮะ เปิดตำแหน่งที่ตั้งแฟ้ม หลังจากนั้น คลุมดำนะคลุมดำ patch เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ลากมาวาง ลากมาวางนะครับ ลากมาวางในตัวเกมเนาะโอเค แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่ Professional Patch Selector นะครับ จากนั้นให้เราเข้ามาที่ Tool นะครับ หรือเครื่องมือนั่นเองนะฮะ ให้เรากด Option File Setup นะครับ ตัวนี้นะ ตัวเขียวๆนะ กดเสร็จแล้วกดตกลงนะครับ หรือโอเคนะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็เข้าเกมได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าแอดไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็อัด อ่า เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็น อัปเดต Tattoo นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นอัปเดต J-League นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปก็จะรู้นะครับว่าอัปเดตต่อไปอาจจะมีอะไรบ้างนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ